อีซูซุดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ร่วมกับ Far East United Motorsport ผู้จัดการแข่งขัน บริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัด ผู้จำหน่ายยางรถยนต์โตโยต้า บริษัท อี ซี ยู Shop One จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายกล่องเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ และบริษัท พี เค Automotive จำกัด ผู้จำหน่ายคลัตช์ บี อาร์ ซี จัดทัพ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power รวมถึง สี่สิบสอง คันครับ ร่วมท้าประลองความเร็วในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสอง ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสาม แล้วครับ ชิงรางวัลถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พร้อมรถปิกอัพ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ปีนี้มีรถเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเป็น Isuzu D-Max ล้วนนะคะจำนวน สี่สิบสอง คัน ประกอบไปด้วยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power สิบห้า คัน และรุ่น สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ยี่สิบเจ็ด คันนะคะ ถ้านับถึงว่าสถานการณ์โควิดยังคงอยู่แล้วเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วซึ่งมี สามสิบ คันแล้ว นับว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
えー、それと、えー、D-MAX のいってんきゅうリッターを、えー、優勝者には差し上げることとしております。
ค่ะ สำหรับผู้ชนะเลิศ Isuzu One Make Race ในปีนี้จะได้รับถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลรถปิกอัพยอดนิยม Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านประธานฮาตะ แล้วก็คุณคาซาร่ามากนะคะสำหรับการแข่งขันดีๆในยุคโควิดนี้ นั่นคือ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสอง ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามการแข่งขันทั้งหกรอบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับการแข่งขันในปีนี้ยังมีนักแข่งมากฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นคุณพีทธนพลทองเจือ นักแสดงและนักแข่งรถชื่อดัง คุณแอนดรูโคนิน นักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษ และคุณทอมนิรุตสุจริตพิธีกรหนุ่มมากความสามารถ ที่ยังคงเข้าร่วมการแข่งขันเช่นเดิม การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสอง กำหนดการแข่งขันทั้งหมด หก สนามครับพร้อมประเดิมสนามแรกวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดชลบุรีครับ คุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์ กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ส่งมอบหน้ากากอนามัยประเภท เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งพัน ชิ้น มูลค่ารวม ห้าหมื่น บาทครับ ให้แก่คุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำหรับนำไปแจกจ่ายเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และพนักงานที่เกี่ยวข้อง ณ กรมควบคุมมลพิษครับ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
เราไม่จำกัดนิยามความสำเร็จให้เป็นตามกรอบคิดของใคร เราก้าวออกจากกรอบเพื่อไปให้ไกลกว่า
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใหม่
Feel the drive.
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
อีซูซุดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แนะนำยนตกรรมอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งสไตล์พรีเมียมครอสโอเวอร์ All New Toyota Veloz ครับ สู่ตลาดประเทศไทยด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย ห้องโดยสารกว้างขวางเทียบเท่ารถระดับ C segment ภายในก็กว้างขวางสะดวกสบาย เบาะที่นั่งโดยสารสามารถปรับได้หลากหลายถึง เจ็ด แบบ เพิ่มอรรถประโยชน์ใช้สอยด้วยแผงหน้าปัด ที เอฟ ที ปรับได้ สี่ แบบเลยนะครับ ระบบเครื่องเสียง หน้าจอแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย มีช่องเสียบ ยู เอส บี สี่ จุด และที่วางแก้วน้ำมากถึง สิบห้า จุดครับ ที่สำคัญยังเพียบพร้อมด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดในรถระดับเดียวกัน ด้วย Toyota Safety Sense หรือว่า ที เอส เอส สมรรถนะการขับขี่เหนือกว่าด้วยแพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหน้าใหม่ และเครื่องยนต์เบนซิน Dual วี วี ที ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยหก แรงม้าครับ ประสานการทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ใหม่ มีอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ ให้อัตราเร่งทันใจ ตอบสนองนุ่มนวล เงียบกว่าในทุกช่วงความเร็วครับ หยุดรถมั่นใจด้วยดิสเบรกสี่ล้อ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า All New Toyota Veloz สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ใช้รถที่เป็นครอบครัว ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและกิจกรรมยามพักผ่อน ตลอดจนตอบสนองความต้องการของกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี สมัยใหม่ ได้ในราคาที่ง่ายต่อการเป็นเจ้าของ โดยมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นครับ ได้แก่รุ่นพรีเมียมในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท กับรุ่นสมาร์ทในราคาที่ลดลง เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ การออกแบบภายนอกด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ก็รู้สึกได้ถึงความสมดุลและความมั่นคงของรถครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทย เดินหน้าฉลองความสำเร็จต่อเนื่องครับ ครองตำแหน่งผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์พรีเมียมเป็นครั้งที่สอง ด้วยส่วนแบ่งการตลาดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mini สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และอัตราการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้า Mini Electric เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เตรียมเปิดตัวยนตกรรมใหม่ถึง สิบ รุ่นครับ มาครบทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad มุ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า พร้อมขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรม และส่งเสริมการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในไทย ร่วมสนับสนุนประเทศไทยให้พร้อมสำหรับอนาคตแห่งยานยนต์ไฟฟ้าครับ ด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู Group Manufacturing ประเทศไทย ทำลายสถิติเป็นประวัติการณ์ด้านการผลิต ผลิตรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad สูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คัน ในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Service ประเทศไทย ก็ทำลายสถิติด้วยยอดสินเชื่อใหม่ที่เพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท พร้อมตัวเลขยอดสินเชื่อรวมในพอร์ตทะยานสู่หลัก ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท พร้อมเดินหน้าโครงการด้านดิจิทัล และนวัตกรรมเพื่อมอบประสบการณ์อันดีแก่ลูกค้าครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทยเนี่ยเราวัดทั้งในส่วนของการขายแล้วก็การบริการทั้งคู่ จะเห็นได้ว่าเลเวลของความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยได้เพิ่มขึ้น นะฮะจากปีที่แล้วเนี่ยมาประมาณ ห้า index point นะครับทั้งคู่ก็เป็นเรียกว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดเลยเท่าที่เคยได้มานะครับจากความพึงพอใจของลูกค้า ส่วนนี้นะครับก็น่าจะเป็นสูตรนะครับที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นจากลูกค้าของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่ใน Premium Segment นี้ได้เป็นปีที่สองครับ
Land Rover Defender จุดเริ่มต้นของรถยนต์ตระกูลขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีสมรรถนะสูงและทนทานที่สุดในโลก โดยตัวเลือกที่มากขึ้นทำให้รถยนต์รุ่นนี้กลายเป็นที่ต้องตาต้องใจในวงกว้างครับ Land Rover Defender Plug-in Hybrid ใหม่ มอบขีดความสามารถในการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลาย โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเพื่อกำหนดการผจญภัยครั้งใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด สอง ลิตรครับ ที่ให้กำลังแรงถึง สามร้อย แรงม้า พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ สิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้มีขุมพลังรวมถึง สี่ร้อยสี่ แรงม้า จากระบบส่งกำลัง พี เอช อี วี ขั้นสูง ให้ความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน ห้าจุดหก วินาทีครับ อีกทั้งบนเส้นทางขรุขระสามารถใช้แรงบิดทันทีจากมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของ Defender ขึ้นไปอีกขั้นนึงครับ Defender พี สี่ร้อย อี มาพร้อมล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ระบบช่วงล่างถุงลมแบบอิเล็กทรอนิกส์ และพอร์ตชาร์จทางด้านซ้ายของตัวรถ ทั้งหมดมาพร้อมกับสายชาร์จโหมด ทู ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน สายชาร์จโหมด ทู จะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงในการชาร์จให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเหมาะยิ่งสำหรับการชาร์จที่บ้านแบบข้ามคืน และด้วยการใช้ตัวชาร์จแบบชาร์จไวขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ทำให้รุ่น พี สี่ร้อย อี นี้ชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาทีครับ Land Rover Defender Plug-in Hybrid พี สี่ร้อย อี ใหม่กับราคาจำหน่ายที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลประเทศไทยจำกัดครับ ได้รับการแต่งตั้งจากกลุ่ม เดลเรนทิส ผู้ผลิตรถยนต์ระดับแนวหน้าของโลก ให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์จี๊ปอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งพิธีลงนามก็ถูกจัดขึ้นที่บ้านปาร์คในเลิศถนนวิทยุ โดยได้รับเกียรติจากอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ไมเคิลฮีส มาร่วมเป็นสักขีพยานครับ
จุดเด่นของ Jeep ดี เอ็น เอ ของ Jeep มีอะไรบ้างนะครับ ก็เรื่องของความเป็น เอส ยู วี ในที่เป็น King of the Off-road นะครับ เรื่องของอารมณ์ร่วมหรือว่า Passion นะครับ เรื่องของ Adventure นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคือทั้งหมดเนี่ยมันประสานกันทำให้ Jeep เนี่ยโดดเด่นในประเทศไทยนะครับ
จี๊ปประเทศไทยจะเปิดตัวโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานแห่งแรกบนถนนสุขุมวิทภายในปีนี้ แล้วก็เปิดตัวรถยนต์จี๊ปอย่างเป็นทางการในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้แหละครับ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
เราไม่จำกัดนิยามความสำเร็จให้เป็นตามกรอบคิดของใคร เราก้าวออกจากกรอบเพื่อไปให้ไกลกว่า
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ โฉมนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สมรรถนะจะเป็นยังไง ตามผมไปชมกันเลยครับ
สิ่งที่ผมชอบในตัวเจ้า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้นั่นก็คือพวงมาลัยนะครับ ถือว่าตอบสนองได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็ในเรื่องของระบบแอร์ที่ให้ความชุ่มฉ่ำนะครับ แม้ได้คันที่ผมทดสอบเนี่ย จะไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าแอร์เย็นสู้กับแดดเมืองไทยได้ดีเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการ connect หน้าจอกับมือถือนะครับ ถือว่าทำได้รวดเร็วทันใจดีนะครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Multi Dynamic Crossover เจ็ดที่นั่ง มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว พร้อมกับช่องวางเครื่องดื่ม แปด ตำแหน่ง พร้อมกับช่องเป่าลมเย็นบริเวณคอนโซลกลาง ระบบความปลอดภัยที่ให้มามีทั้งระบบ อี เอส พี เบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า สิ่งที่ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เปลี่ยนไปจากโฉมก่อนนั่นก็คือหลังคาที่เป็นทูโทนนะครับ โดยจะมีสองสีก็คือตัวถังสีส้มหลังคาดำกับตัวถังสีขาวหลังคาดำ วันนี้ขบวน Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เดินทางมากันที่บึงปรีดานะครับ ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี เพื่อมาทดสอบสมรรถนะของเจ้าคันนี้ในรูปแบบที่เป็นออฟโรด ลุยน้ำลุยทางฝุ่นนะครับ ซึ่งถือว่าคันนี้ก็ ลุยได้พอประมาณนะครับ ที่มันไม่ออฟโรดหนักมากทางฝุ่นทางชาวบ้านโอเค ถือว่า ทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ในตัว ในส่วนของ Suzuki เอ็กซ์ แอล คันนี้เนี่ยก็ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง ที่บึงปรีดานี้เราก็ได้ทดสอบ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ก็จะครบรอบ ซึ่งเจ้าคันนี้นี่ก็ ไปได้ สบายครับ ไม่มีสะดุด ในส่วนราคาของค่าตัวเจ้า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีรุ่นเดียวราคาเดียวเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้ ก็ไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ